เดี๋ยวผมขอกล่าวเปิดงานในงานวันช้างไทยและทอดผ้าป่าเพื่อช้างไทยณบัดนี้ขอขอบคุณครับ
ครับผมในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับ
เอาละครับลุงต้อยวางแผนแล้วครับว่าจะทำยังไงให้มีจุดที่ช้างน้อยเข้าไปกินได้นะครับ
ที่เป็นพิธี นะครับ
หลังจากกล่าวเปิดงานเสร็จแล้ว
สุภาพต่างคอยไป
เราจะเปิดให้กินบุฟเฟ่ต์นะฮะช้าง
แรงไปแรงเลย ไฟสร้างน้อยเขาบอกแล้วมันเขาคือมึนเด้ยังว่าอยู่มันนี่ไฟสร้างน้อยสร้างใหญ่ยังมึนเลย
สวัสดีครับผม หิวน้ำหิวข้าวเขามีโรงทานนะคุณมานากินแล้วครับคุณบานเย็นครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับนะที่ นะครับเพื่อ ผูกขวัญช้างนะ
กินแล้วฮะ
เขาไม่ได้ก็บ่ต้องเขา
ครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะป้าบัวทิพย์นะครับ
ร่วม ผูกขวัญช้างร่วมกัน
คุณวราพรคุณพี่ชาสุภาพิษนะครับ โสพัชชา
อาวุธนะ น็อตนะ
สามารถส่งซุปเปอร์สติกเกอร์เป็นกำลังใจให้กับช่องได้นะฮะ ใครอยากเห็นเพชรเต้นนะครับนะส่งหัวใจรัวๆมาเลยฮะ ตอนนี้ถ้าเพชรไม่เต้นเดี๋ยวเจ้าของเขาเต้นให้ดูให้แล้วกันนะ
อืม
อ๋อฮะ เออเออเออเอา
ก็เดือดเอง
เสียงเสียงเสียงเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นหน่อยเร็ว
You you met him yesterday You know him right?
มือวานมือวานได้
อันนี้เป็นพลัสอ่า โอเคโอเคใจเย็นลูก แต่งจันต้องใจเย็นๆกว่านี้ลูก
เดี๋ยวโดนส้นโดนโดนส้น หลบก่อนหลบก่อน
ยังไม่ได้กลับเลยครับ
ยัง ให้เขาอยู่วันนี้อีกหนึ่งวันจะไปบ้าน
วันนี้น้องเพชรได้ออกมาไหมวันนี้
น้ำเพชรไม่ได้ออกค่ะ
อ๋อนึกว่าไปออกโจ เพราะว่าวันเดียวกันนะวันนี้ นึกว่าน้องไป มีมาแทนไหม เอาเต้เป็นตัวเสื้อขึ้นมาติ
ขึ้นมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้มาเนี่ย ช้าง
จับจับเชือกแล้วนะครับ ไปทางโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาล เออแมนเกี่ยวกับป้าแหละ
จับเชือกไว้จับเชือกไว้
มามานี่มา
ปั๊บ
ติดอะไรโอเคเอา
กิจกรรมนะคะขององค์การ
บนสูงบน
นะคะที่โรงเรียน
สูงบนสูงสูง
นะคะ
สูงมาสูง
ติดต่อ
สูงบนสูงบนสูงบนสูง
สูง
เนี่ยเนี่ย
การได้เลยนะคะ
เสียล่างเสียล่าง เอาเนี่ย เก็บมือ เก็บมือเก็บเนี่ย เก็บมือฮะ เอานี่เอาเอาเอาเก็บบนสูงบนสูงบนสูง สูงมาสูงมา สูงมาสูงมาสูงเนี่ยสูงมาบนสูงบนเก็บมือเก็บเก็บมือเก็บ
เอาละครับนี่ครับบรรยากาศ ก็ ค่อนข้างจะ ทุรักทุเล เพชรไม่อยู่นิ่งนะฮะ
มองพ่อดิ เอา เอา เก็บมือ เก็บมือเก็บมือ เก็บ เก็บมา เก็บมือ บนสูงบนสูง สูงมาสูงมา สูงมาสูง
ท่านประธานในพิธีนะคะร่วมเลี้ยงโต๊ะจีนอาหารช้างค่ะ
โต๊ะจีนช้างเตรียมตัวจะ รุยโต๊ะจีนแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้ช้างทั้งสองฝั่งนะครับเข้ามา ตรงที่โต๊ะอาหารช้าง
อ่าวิธี วินาทีเลี้ยงโต๊ะจีนช้างครับ
เตรียม อาหารช้างเพื่อเตรียมกิน
ตอนนี้ช้างมาแล้วครับ โอ้โห
ว่า
ตะลุมบอลแล้วฮะ ครับโต๊ะจีนช้างเริ่มแล้วนะฮะ เริ่มแล้วนะครับโต๊ะจีนช้าง